ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับคนที่อยาก detox ล้างลำไส้นะคะ ซึ่งการ detox ล้างลำไส้เนี่ยทำได้ง่ายเลยก็คือการกินผักและผลไม้ที่มีเส้นใยสูง แต่ถ้าเราทานผักและผลไม้ที่ไม่เพียงพอมันก็จะไม่เห็นผลจะไม่ detox นะคะ ซึ่งมีตัวช่วยมาที่ทำให้เรา detox ดีขึ้นนั่นก็คือตัวนี้ Fiberry Mix EX นะคะ Fiberry Mix EX เนี่ยดื่มง่ายแล้วก็ลดพุงแล้วก็ช่วยขจัดสารพิษด้วย ซึ่งในกล่องเนี้ยจะเป็นซองมาให้อย่างนี้นะคะ มีส่วนผสมคือ inulin เบต้าแคโรทีน ทับทิม พรุน มะม่วงแอฟริกัน เสาวรส ไซเลียมฮัสนะคะ ซึ่งพวกนี้เนี่ยจะเป็นสารสกัดที่มีประโยชน์ในหนึ่งซองเลย วิธีทานทานง่ายๆเลยค่ะ คือแกะซอง แล้วก็เทลงไปในแก้วนะคะ หนึ่งซองต่อหนึ่งแก้วนะคะ ใส่น้ำพอปริมาณค่ะ ใส่น้ำไปเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็คนนิดนึง ทานง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็รสชาติเนี่ยไม่ได้แย่เลย ซึ่งคนเราเนี่ยถ้าเราดูแลภายนอกไม่ได้เลย เราต้องดูแลภายในด้วยนะคะ วันนี้ก็จะบอกเคล็ดลับแค่นี้นะคะ ถ้าใครสนใจจะติดต่อก็ติดต่อสั่งซื้อกับตัวแทนได้เลยนะคะ บ๊ายบาย